สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับบาร์บี้คนเดิมซึ่งในคลิปนี้เรามาเล่น The Door อี พี ที่ สอง ที่ผมได้อัด อี พี ที่สิบไว้บอกว่าจะมี อี พี ที่สิบเอ็ด ถึงสิบสองนะฮะ ก็ถ้าพร้อมแล้วขอคนละสามสิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้เราก็ไปลุยกันได้เลยครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย ขออนุญาตซื้อ lighting ไม่รู้เงินพอป่ะนะ ไม่พอ ไม่พอขอคืนโอเคติ้งตึงติ้งเตอริงตึงติ้งเตอดังติ้งตึงติ้งตึงติ้งตึง โอเค ตกใจมาก ติ๊ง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 พนักงานอยู่ไหมคะติ๊ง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  ไม่อยู่ฮะ ปิดแล้วเหรอ ในเกมเนี่ยมีอะไรไหม ไม่มี แต่พวกยัง เพื่อนก็ไปไวอยู่นะ แล้วเลยสิ ห้อง เคทางขึ้น ปกติเจอมาต้องเป็นทางลงแต่นี่ทางขึ้นแทนงง นี่เราอยู่ชั้นที่สองนะฮะ ทางลาดอะไรมันจะยาวขนาดนั้น ไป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  โอ้โหมีคนเคาะประตู เดินตกไปไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น ไป โอ้โห ตอนนี้เราไปไฟประตูไม่กระพริบถ้ากระพริบเมื่อไหร่มันจะมีผีที่มีชื่อว่ากูออกมานะฮะ ใช่ อุ้ย แล้วไฟกระพริบ ห้องเบอร์ที่สิบ อย่าจ้องมองไปที่มัน อย่าจ้องมองไปที่มัน อย่าจ้องมองไปที่มันเพราะอาจจะทำให้เลือดเราลด ได้ สลับรูปอีกแล้ว การสลับรูปนี่แหละคือเป็นสิ่งที่ยากที่สุดแล้ว เออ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 เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บมาก่อนเก็บมาก่อน ที่ผมจะรู้ว่าลูกนี้อุ้ย โอเค เอาแล้วลูกนี้วางผิดนะฮะ ต้องวางให้ตรงอันนะถึงจะถูกต้อง โอเคประตูทั้งหมดถูกเปิดออก ถ้าไฟกระพริบเมื่อไหร่ต้องหาที่ซ่อน ประตูไม่ล็อกใช่ไหม โอเคประตูล็อกจบ ทำไมตัวนี้มันหาไม่เจอ เปิดได้เลยเหรอโอ้โห ซื้อสะดอกกรมาไหม เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมาตัวนี้ต้องเป็นของข้าตัวนี้ต้องเป็น ของข้าเพื่อนจะขอโทษ โอ้โห อือหืออือหืออือหือ เก็บเอา รอดหรือเปล่า ไม่รอดเหรอรอด โอ้ยตายไปแล้วหนึ่ง ตายไปแล้วหนึ่งเอ้ยเจอไฟแช็กขอไฟแช็กหน่อยขอไฟแช็กเออ เยี่ยม เฮ้ยเจอกระเจเจอกระเจเจอกระเจอ่า ตายไปแล้วหนึ่งคนนะฮะ ทางก็มืดเนาะ โอ้โหสองคน โอเค นี่แหละทางสว่างของเรา โอเค แล้วเพื่อนจะไม่มีก็ก็ตู้มันมีเพื่อนไม่ยอมเปิดประตูไปอ่ะ โอ้โหห้องนี้ มีเงินเยอะอุ้ย อุ้ยอย่าจ้องมองอย่า อย่าจ้องมองไปที่มัน โอ้โหจะผ่านมัน ตายเลย อือหือเราต้องลงไปข้างล่างด้วยนะ หาตู้ด่วน โอเคไม่มี คันโยก ตู้ทั้งหมดเปิดอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยโอเค โอ้ยลดไปครึ่งหนึ่งเลยอะ โอ้ยไม่น่าไปจ้องมองมันเลย อยู่ที่ชั้นสามนะคะตอนนี้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย รีบอุดมา โอ้ยมืดมืดมืด ทางไหนอะโอเคทางนู้น ไม่ต้องค้นหาแล้วปะ เฮ้ยมาอันนี้มาจริงอันนี้มาจริงอันนี้มาจริงเอฟให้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  เออรีบแอบ โอ้ โห เยอะ เยอะ นี่ ลงมาก่อนลงมาก่อน จะรอดหรือเปล่า จะไม่รอดแล้วแหละมั้ง ห้องที่ยี่สิบสาม ตรงนี้ต้องการแบตเตอรี่อย่างมาก ไม่มีไม่มีไม่มี ตรงเนี้ย อ๋ออันนี้เจอเหรียญ สิบบาท ไม่เจออะไรนอกจากความว่าง โอ้โห เธอถูกเจ้าปีศาจตัวนั้นว้ามาสินะ เธอถูกเจ้าปีศาจว้ามา แล้วเจ้าสับสวิตช์ เอ๊ะ โทรศัพท์ให้ โอเค เออเออเฮ้ยมันวิ่งอัตโนมัติ โอเค ห้องนี้ไป อ๋อไม่ล็อกใช่ไหมโอ้ล็อกอะ ไม่ใช่หรอก ไม่เจอใช่ไม่เจอ แต่ห้องเนี้ย ไม่สำรวจแล้ว เจอเหรียญอะ เฮ้ยเฮ้ยเจอเหรียญ เหรียญ โห สามสิบ เจอเหรียญโอ้โหห้าสิบห้า โอเคเปิดประตูออกมา โอ้ย ไม่มีอะไร โอเค ได้มาอีกแปดสิบ จะไม่เจอแหละมั้ง เจอเหรียญแค่เปิดประตูเจอแล้วเหรอ เจอยัง เหรียญนี้น่าก็สองคน เฮ้ยฉันหายไปแล้ว เฮ้ยนี่ไง โอเค โอ้ไม่ อืม แอบแอบโอ้โหอือหืออือหือ อือ อือ อยากจะก็ เอ้า นายไปไหนอ่ะโอเคเพื่อนมาเร็ว โหเลือดตอนเนี้ยถ้า ทีนึงคือตายเลยนะ โอ้โหทุกคนมาถึงห้องนี้ เป็นห้องตา ที่เต็มไปด้วยลูกกระตาโอ้โห โอ้ โอ้ อืม โอเค ไม่ต้อง โอ้โหตายเลย เฮ้ยผีตัวนั้นน่ะ โอ้โห โอ้โห ตายทุกคน และเป็นห้องสุดท้ายที่ผมเจอนะคะทุกคน เอาล่ะฮะ เราต้องสรุปไปพร้อมๆกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันแน่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไป ดูเพื่อนกันก่อนนะคะว่าเพื่อนเป็นไงบ้าง โอเค โอ้โห ไปวิ่ง วิ่งทางไหนก็ได้เพื่อน วิ่งด่วนเท่าที่จะทำได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย วิ่งไป